อ้าวสวัสดีมาวิน มาวินเป็นไงบ้าง แหม สวัสดี โอ้พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีมาวิน มาวินโอ้ ซอมบี้เธอพาแฟนเธอมาเลย เด็กๆวินเป็นไงบ้างอะ พ่อสวัสดีครับพ่อ ซอมบี้มองอะไรของเธอ อ๋อมาวินมาเนี่ยมาวินมา ทุกคนวันนี้มาวินมากิน โอเคนะมาวิน วันนี้ผมเทอาหารเม็ด แล้วก็มีข้าวให้ โอเคมาวินมีอันนี้ด้วย มี น้ำ มาวิน พ่อขอบคุณมากนะพ่อ เมื่อกี้ผมมาแล้วรอบหนึ่งไม่เจอพ่อ มาวินทำไมมึงแบบตีแผลเละเทะตุ้มเป๊ะเลยอะฮะ โอ้ ผมเป็นหมานักล่าพ่อ แหมมึงเป็นหมานักล่าหรือมึงไปติดอะไร ติดสาวที่ไหนมา มาวิน เนี่ยอาหารเม็ดไม่กินนะ กินอาหารเม็ดได้ขนจะได้สวย ทุกคนผมเทอาหารเม็ดไว้ให้มัน มาวิน ยังไง อร่อยไหม มาวิน เด็กน้อยสงสารมันเหมือนกันนะ ดูสิ กินอาหารเหลือของซอมบี้แต่มันก็มีอาหารใหม่อาหารเม็ดนี่นะ โอเคนะ เดี๋ยวฉันไปดูเด็กๆนะเด็กๆเห่าอะไรไม่รู้ นะมาวินนะ เดี๋ยวฉันไปดูมันก่อน โอเคสวัสดีจ้ามาดาม สวัสดีจ้ามาดาม ใครอย่าไป วุ่นวายกับมาดามนะ อะไรของเธอนะเนาะ นะเนาะ โอ้โห นะเนาะกัดเสื้อ มาดามแบบ พวกแม่ๆเขาเล่นกันส่วนหญิงเขาก็คุณตา แล้วหญิงไม่ไปเล่นกับเขาล่ะ ไม่เอาอ่ะหญิงไม่ชอบ พวกนั้นเล่นเจ็บ โอ๊ย อะไรพวกเธอโอ้ เดี๋ยวก่อน ฉันถ่ายเนี่ย สวัสดีวันพฤหัสครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ ชนะแล้วก็ เด็กๆทั้ง 7แล้วก็คุณแม่ซอมบี้ คุณแม่ซอมบี้อยู่ตรงเก้าอี้ส่วนเด็กๆนี่ก็ เล่นกันอยู่ตรงใต้ต้นชนะ เดี๋ยวผมไปดูคุณแม่ซอมบี้ด้วยคุณแม่ซอมบี้ นางยังอารมณ์บ่จอยครับผม <laughs> นางไม่อยากให้ลูกนางมากวน ยังไง พวกเธอทำอะไร ทุกคน ดู ของมัน ต้นชนะนี้ ชนะนี่อดทนกับพวกเธอนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย อะไร หญิง นาโนะ เธอในสองสาวนี่แก่นแก้วมากเลยนะ ตะเบ้ ตะเบ้ เธอทำอะไร เธอจะไปขุดอะไร นาโนะขึ้นแท่นแล้ว สวัสดีค่ะ นาโนะสวัสดีดิ แหมทำไมไม่มองกล้องนาโนะเธอเนี่ย แหม แหมเหมือนไส้ ดูดิ คุณนายทำอะไร คุณนายทำอะไรเนี่ย ทำอะไร คุณนายทำอะไร แหม ว่าไง มาเวลเธอนี่ จอมดื้อแห่งปีเลยนะ แม็กกี้ แม็กกี้หล่อจังเลยแม็กกี้ หล่อตาหวานจังเลย อย่าคุณนาย อย่าคุณนายซะพี่ ต้องหาขุดหานั่น ดูดิ สระน้ำผมพังไปหมดแล้วทุกคนมันขุดมันแคะอะไรกันไม่รู้กัน เราลงมาดูรีวิว คุณ <laughs> นาโนะฉันจะรีวิวแม็กกี้เธอนี่แบบเสนอหน้ามากเลยนะนาโนะเธอเนี่ย ก็หนูสวยอ่ะ <laughs> อะไรเธอใครชมเธอนะนาโนะใครชมเธอสวย ชิมะ นาโนะ ฉันไปขอ อะไรกันพวกเธอเนี่ย ฮะ ไปหาองค์หญิงดีกว่า หญิงก็ เล่นกับพี่มาร์ค นาโนมาแล้ว นาโนมาอยากมาเล่นนะคุณตาหนูเล่นด้วยคุณตาทำอะไรหนูก็ไปเล่นกันดินาโนเธอเนี่ย เธอก็เล่นกันดิ เล่นกันเล่นกันไม่ต้องมาหา ไปเลยแจ็คสันเล่นเลย ไม่ต้องมาหาตา อะไรเนี่ย ทำ เห็นไหม เขากำลัง หยอกกัน นี่คือแม็กกี้ คุณนาย ซาบี ตอนนี้คุณนาย ยืนเป็นสง่าไม่อยากให้เด็กๆมากวน เด็กๆพากันไปเล่น กันในห้อง นี่มาเวล พี่มาร์คไป อันนี้คือสามหนุ่ม สามหนุ่ม ยังไงกัน ดูนำโชคดิ จะหยอกนี่แหละ แม็กกี้ไปแล้วสี่หนุ่มเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแต่อากาศแบบ นี้มากเลย ก็ แดดกำลังจะสาดส่อง คุณนายนี่ชอบไป สอนลูก ลงไปอะไรไม่รู้ เขาคิดว่าเขาเป็นกวางมั้ง อะไรพี่มาร์ค พี่มาร์คอะไร แล้วแม่เธอทำอะไรนะ ดูพี่มาร์ค ดูเรามารีวิวพี่มาร์คดิโอ้โหพี่มาร์คหุ่นพี่มาร์คนี่โคมาดแมนมากเลยอ่ะโอ้โห ดูกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพี่มาร์คนะ แต่พี่มาร์ค <laughs> พี่มาร์คไม่เคยกลัวใครยกเว้นนาโนะ <laughs> โอ้พี่มาร์คหล่อมากเลยไม่ตาถ่ายพี่มาร์คให้ FC ดูไง เห็นไหม โอ้โหตอนที่ใหญ่นะโอ้นาโนะใช้หางตามองมาบเลยนางกินน้ำอยู่ตรงโน้นนะ แต่สายตานางมองมาตรงที่ผมถ่ายพี่มาร์ค ลุงแจ็คสันไปไหนแจ็คสันบอก พี่มาร์คกับแม็กกี้ทุกคนเรามาดูพี่มาร์คกับแม็กกี้ว่า หน้าตาเขาเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะแต่สีเขาเหมือน สีเขาคล้ายกันแต่แม็กกี้เขาจะตาเขาหวาน แต่พี่มาร์คเขาจะเป็นตาอียิปต์ ตาเขาจะหล่อ แหมพอเขาถ่ายแล้วทำเป็นเก๊กนะพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์ค มาอ้อนอะไรตา <laughs> นาโนะเธอนี่ เธอนี่ต้องเข้ามาทุกเฟรมนะเอ้าเยนาโนะใหญ่ เยนาโนะใหญ่เข้ามาทำไมเนี่ยฮะ เขากำลังจะถ่ายพี่มาร์คอยู่ ดูดิ ดูสองเยนาโนะเนี่ย อะไรกัน เหมือนกันอย่างกับแกะดูดิ ท่านทากันทำความสะอาดให้แม่ ทำไม แหมไม่มองกล้องกันด้วยนะ ดู ดูนางพญานะ เยนาโนะก็คอเคลียร์กับแม่เขา แม็กกี้ นาโนะก็ นาโนะเธอทำอะไรแล้วเธอลอดใต้ท้องพี่มาร์กอะไรของเธอนี่ อะไรของเธอเนี่ย เธอจะต้องทำตัวเด่นตลอดเลยนะนาโนะ <laughs> พี่มาร์กยืนอยู่มันลอดใต้ท้องเขาดูดิ เห็นไหม แหมพวกเธอนี่ทำ ตาบ้องแบ้วกันเลยนะทำเป็นไม่มองกล้อง ดูดิดูดิแหม ดูสายตาคุณซอมบี้ดิ เขาไม่มองกล้อง อะไร อะไรของพวกมัน ไม่ต้องตามตาถูกใจอะเธอเป็นคนสอนเขาเองไหมอะ ฮะ สอนลูกเธออะ ทำเป็นมอง งง ซอมบี้ พี่มา โอ้โห ดูคุณแม่แล้วคนลูกชายคนโตแล้วก็ ลูกสาวคนเล็กลงไปกันแล้ว ไงซอมบี้ ทุกคนตอนนี้เขาก็เด็กๆเขาก็ทำกิจกรรมอะไรของเขา บางทีก็ขุดดินมั่งแต่ขุดบางจุดผมก็ดุเขา เวลาเขาขุดใต้ต้นชนะ เขาก็ไป หยอกกันเล่นกันตามภาษาของเขาใช่ไหม เขาวิ่งหยอกกัน เดี๋ยวแม่เขาก็ลงไปเล่นด้วยเห็นไหม นี่ โอเค นะ พวกเธอหยอกกันนะ ก็ FC ก็ได้ชมเด็กๆนะ ก็คือ กิจวัตรประจำวันของเขาก็ตื่นมาเขาก็ กินแล้วเขาก็หยอกเล่นกัน มันก็มีเล่นแรงมั่งเล่นเบามั่ง ก็ผมก็คอยดุนะคุณนาย นิกกี้คุณนายทำเป็นเก๊กตอนนี้เล่นแล้ว เล่นกับพี่มาร์กแล้ว โอเค งั้นปล่อยเด็กๆเขาเล่นกันผมก็ไปทำกับข้าวให้เขาละ โอเคงั้นก็ สวัสดีครับทุกๆคน